สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นอีกแล้วนะครับ ทำไมต้องอีกแล้ววะพี่ มาทุกวันเลยฮะ จัดรายการทุกวันนะครับ หลังจากที่เรา เลิกงานในแต่ละวันนะครับ เราก็จะมีงานอดิเรกที่ไม่เหมือนกัน งานอดิเรกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือ จัดรายการดีกว่า <laughs> งานอดิเรกคือจัดรายการครับผม รายการผมมันเป็น performance clip นะครับ รายการไร้สาระกับครูแว่น ก็จะหยิบยกอะไรมาให้ดูเรื่อยฮะ หลังๆเริ่มมีรายการอื่นมาเยอะแยะนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะ รายการผมทำไปเรื่อยฮะ เพราะว่าในชีวิตคนเราอ่ะแม่งไม่ได้ทำอยู่แต่แค่อย่างเดียวครับ เราทำหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นผมอยากทำอะไรผมก็ทำอะความสุข ความสุขแล้วกันถ้า ฟังแล้วมันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆผมก็ต้องขอบคุณมากนะครับ มีอะไรมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆเอาวันนี้เรามากับมีด SANRENMU นะครับ หมุนไปหมุนมาเนี่ยโมเดล เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ แอล ยู ซี เอส เอ นี่ sale code เค ห้าหนึ่งห้า เป็นมีดคุณภาพดีนะครับ ไอโรงงานเนี้ยบริษัทเนี้ยมันเริ่มในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ไอ SANRENMU Knife เนี่ยครับ ประวัติมันจะอยู่ด้านหลังนะฮะ สินค้าคุณภาพดี ที่เราหามาขาย SANRENMU แน่นอนครับ แบรนด์จีนดูภาษาดี แบรนด์จีนเลยนะครับ เพราะอะไรก็ต้องเขียนอย่างนี้รู้ไหม สินค้าพวกนี้ขายในประเทศเขาด้วย แล้วก็ที่มีภาษาอังกฤษก็คือขายต่างชาติด้วยนะ ที่สังเกตว่ามันจะมีภาษาจีน คนเราพอเห็นภาษาจีนเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันของไม่มีคุณภาพเปล่าวะใช่ไหม ก็ถูกต้องครับเราเรามักจะคิดกันไปแบบนั้นครับ ถ้าเกิดชื่อข้างหน้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราคุ้นเคย แต่ถ้าเป็นภาษาจีนมาเลยเนี่ยเราไม่ค่อยคุ้นอ่ะเราอาจจะคุ้นกับตามเยาวราชยาจงยาจีนอย่างเงี้ย แต่ถ้ามาในอยู่ในแพ็กเกจสินค้า ถ้าให้เลือกนะ เขียนภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นคุณเลือกภาษาอะไร ก็แน่นอนครับผม ก็ต้องเลือกสินค้าที่เป็นภาษาญี่ปุ่นก่อน เพราะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศญี่ปุ่นนี่มันเป็นเทคโนโลยีนี่หว่าใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้จีนเป็นโรงงานโลกครับ จีนมีทุกอย่างครับ แกะออกมากว่ามึงจะแกะได้ล่อไปสองนาทีแล้วไอเวน <laughs> อ่ะรีบๆเลยมึงรีบๆ นี่ครับ นี่ มีดสแตนเลส ผม ถามส่วนตัวนะ ผมชอบมากเลยรุ่นนี้เพราะอะไรรู้ไหม ข้อที่หนึ่งราคามันไม่แพงครับ คุณภาพ ข้อที่สองนะ คุณภาพเหล็กมันก็ดี แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี อ่ะ แล้วมันก็ ข้อที่สามคือหน้าตาดีดูแพงดีอ่ะ นี่คือมีดของแท้นะเราคุยที่มีดของแท้ ถ้ามีดของแท้จะถูกผลิตมาด้วย ระบบโรงงานที่มีคุณภาพ แต่ถ้าเป็นมีดของก๊อปก็คือระบบโรงงานที่อาจจะไม่มีคุณภาพครับ คิดดูขนาดสินค้ามึงยังก๊อปเขาเลยอ่ะ จะไปหวังอะไรล่ะ ใช่ไหม นี่คือสินค้าดีที่มีคุณภาพ ถึงมันจะเป็น frame lock นะสังเกตนะ แต่มันเปิดง่ายมากครับ มันเปิดได้แบบง่ายๆอ่ะ เห็นไหม เออมันไม่มันมันไม่ไม่ต้องไปกำกระเดื่องอะ จำ SANRENMU รุ่นก่อนที่ผมพูดให้ฟังได้ไหมครับไปหาดูนะรู้สึกจะเป็นแปดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งเปิดยากเชือกเปิดยากรุ่นนี้เปิดง่ายกว่าเยอะฮะนี่ มีดแลนฮะและหน้าตาก็ดีด้วย ราคาอยู่ด้านล่างเลยสนใจก็ติดต่อมาได้และที่ผมชอบอีกรุ่นหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหม รุ่นนี้มันเอาไปโมได้ ทำอะไรล่ะเช่นผมเอาไปทำ เปลี่ยนสีใบมีดทำได้ครับเอาไปตกแต่งงานศิลป์ทำได้เปลี่ยนสีของด้ามก็ทำได้ครับเดี๋ยวผมจะทำมาให้ดูนะรุ่นนี้คือถ้าว่างๆผมจะเอามันไปแปลงร่างผมมักจะซื้อมันมาเก็บเอาไว้เป็นเบสแล้วผมอยากจะทำอะไรกับมันผมก็ใส่เข้าไปครับอยากจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีอะไรผมก็ใส่เข้าไปครับ มันแปลงได้มันโมได้แล้วต้นทุนที่มามันไม่แพงแล้วพอเรา modify ปุ๊บเราจะได้งานที่มีความหลากหลายครับรุ่นนี้ผมจะทำประจำเลย ทำตอนที่บางทีมันว่างๆครับก็จะมานั่งแกะแคะทำไปเรื่อย ก็คือรื้อมันออกมานั่นแหละครับแล้วก็แปลงร่างแปลงโฉมมันหน่อยเอาไปใส่ lanyard ก็ดีนะใครจะซื้อเชือก paracord แล้วก็ไปพันๆตรง lanyard ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองทำออกมาให้ดูเพราะตัวนี้มันทำงานได้เยอะแล้วก็ที่การันตีจากยอดขายคือมันก็ขายง่ายๆแม้กระทั่งลูกค้าซื้อไปแบบนี้ก็ซื้อไปใช้ได้ครับเห็นไหม เรียบเนียนหน้าตาดีครับราคาดีด้วย ระบบมันก็จะเป็น frame lock แบบนี้นะข้างในก็ปกติอ่ะเป็น washer ธรรมดาเลยไม่ได้ไปใส่ลูกปงลูกปืนเหมือน มีดสมัยนี้หรอกเหมือนพวกมีดแลนเขาใส่ลูกปืนเข้าไปมันถึงเป็นมีดระดับแบบ ห้าดาวมีดสิบกะโหลกกันโซ่อย่างเงี้ยรุ่นนี้ผมให้เลยนะเก้ากะโหลกผมชอบพิเศษอ่ะ มีดเก้ากะโหลกราคาไม่แรงเอาไปแต่งได้ด้วยทำนั่นทำนี่ได้เยอะนะครับแล้วก็คุณภาพดี คมทนดีนะ เนี่ยคลิปเคิร์ฟใช้ได้ดีครับขายดีด้วยนะที่ร้านผมจะบอกให้รุ่นนี้ ก็อย่างที่บอกครับราคามันไม่แพง ใช้งานได้ดีเนี่ยหน้าตาดีหน้าตาเหมือนมีดคินลีฟอีกแล้ว รุ่นนี้มันจะคล้ายๆมีดแลนผมมีมีดแลนไหมผมมีมีดแลนอยู่เล่มหนึ่งนะครับสักครู่นะครับ อ่ะเอื้อมไปหยิบมาละไอ้เด้มเล่มสีแดงแรงฤทธิ์เนี่ย ผมยังไม่ได้แปลงร่างมันนะ เดี๋ยวขอว่างๆก่อน เอาไหนมึงบอกมึงว่างไง ว่างคือเวลาว่างนี่คือว่างจากการทำงานครับพอว่างจากการทำงานแล้วผมจะไม่ทำงานนะ ผมก็จะมานั่งถ่ายรายการ นี่ มีดแลนเก้าหนึ่งศูนย์ plus ใบดำ modify นี่คือมีด SANRENMU เห็นไหมคล้ายๆกันไหม ก็คล้ายๆกันนะรูปร่างหน้าตาดีไซน์ ถ้าให้เหมือนเลยจะมีมีดแลนเก้าหนึ่งศูนย์ตัวที่เป็น Stainless Plus จะคล้ายๆกว่านี้แต่จะเป็นตัว ตัวเล็กลงมาเดี๋ยวผมลองจัดซีรีส์มาให้ดูแล้วกันนะครับต้องเอาของมาจากที่ร้าน อันนี้ก็เป็นมีดแลน เก้าหนึ่งศูนย์ plus อืมใบดำเล่มเดียวในโลกเพราะอะไรอ่ะก็ผมทำมันขึ้นมาเองไง เล่มเดียวในโลก เขาบอกบริษัทเขาไม่ทำรุ่นนี้ นะครับเขาไม่เขาไม่ได้แปลงร่างให้มันเป็นแบบนี้ ผมไปแปลงร่างมันเอง อ่ะกลับมาที่มีดก่อน นะครับ ดูไปพลางๆนะ หน้าตาประมาณนี้แหละ แล้วเราจะซื้อมีดพับไปทำไมวะพี่ใช่ไหมครับ ก็คือมีดพับเนี่ยมันก็คือมีดที่เอาไว้ใช้งานได้ง่ายๆ สารพัดประโยชน์ มีดพวกนี้นะอาจจะไม่เหมาะกับแนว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 ช่างก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสแตนเลสอ่ะ บางคนก็อาจจะให้มันลื่นมือหรือเปล่า แต่ก็ถ้าเอาไปพกกับกระเป๋าพวก พวกคุณเป็นพวกหนุ่มบูติกใส่กางเกงสแล็กอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะ แต่นุ่งยีนก็ใส่ได้ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็หรือใครจะซื้อก็ได้ครับ ซื้อไปใช้งานผู้หญิงยังซื้อได้เลย เพราะราคามันไม่แพง มันก็เป็นมีดเล็กๆคุณเอาไว้ อาจจะเอาไว้เหลาอะไรคุณก็เหลาไปฮะ หรือคุณจะเป็นคนชอบสะสมก็แล้วแต่ แล้วมันก็เล็กดี เปิดง่าย เปิดไวดี ใช้งานได้ง่าย มือเดียวก็ใช้งานได้แบบผมเนี่ยนะครับ นี่ก็คือสาสารพันประโยชน์ของการจะซื้อมีด ทีนี้ถ้าเราจะซื้อมีดนะครับ อยากจะเริ่มต้นกับมีดพับ อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรวะพี่ อยากเข้าวงการ เริ่มจากพวก SANRENMU ก็ได้นะ เพราะว่าคุณภาพก็ ผมบอกเลยนะ มันก็พอๆกับมีดที่มันราคาแพงๆนั่นแหละ มันก็เปิดพับได้อย่างเงี้ย ฟังก์ชันมันก็มีแค่นี้แหละ ที่เหลือก็แล้วแต่ว่าเฮ้ยคุณชอบดีไซน์ ชอบยี่ห้อ ซื้อไปอวดกัน ซื้อไปดมกัน แต่ถ้าจะซื้อไปใช้ หรือจะซื้อมาศึกษามัน เริ่มต้นจากตัวนี้ก็ได้ครับ เผลอๆ เราซื้อตัวนี้มา เราเออมีดพับมันก็แค่นี้แหละ เราก็อาจจะยกเลิกไป เราไปเล่นอย่างอื่นแทน ก็ว่ากันไปฮะ มันเริ่มต้นได้ดีอะเริ่มต้นราคาไม่แพงด้วย แล้วก็ใช้งานได้จริง หรือคนที่ต้องการจะซื้อไปใช้งาน ผมจะไม่แนะนำพวก Benchmade Spyderco ครับ เพราะมันแพงไหมเปล่าพี่ เออว่ามันแพงไปไหมอะไรเงี้ย มันก็ใช้งานได้เหมือนอย่างนี้เลยนะ แต่ตัวนั้นนะมันแพงยี่ห้อนะ มันดีกว่าไหมมันก็ดีกว่าแหละ แต่เกินความจำเป็นไหมอ่ะ เราใช้แค่คมตัดแค่นี้เองอ่ะ กับการพับเก็บของมันอ่ะ อย่างเงี้ย ลองซื้อไปเล่นก่อนไหมพี่ สุดท้ายลูกค้าตอบว่าไง ไม่กูจะเอา Spyderco จบ <laughs> ก็สำหรับคนที่ชอบแล้วกันนะ ถ้าชอบมีดพับราคาไม่แพง อยากลองดูซิว่ามันคืออะไร ซื้อมาลองเล่นสักเล่มหนึ่ง เผื่อคุณจะชอบมันอาจจะโดนกับ SANRENMU ได้สวัสดีครับ